แขนเชื่อเขา
ค่ะ
รูมันใหญ่ไปหรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะได้แล้ว
มา เดี๋ยวเอาถาดนั้นมาค่ะ
ทำแขนผมหัก
อ่ะสองตัวให้ทำเอง
โอ้
แม่มีถาดอีกไหมอ่ะ
ทำอีกเหรอ
ก็จับไปให้หมดนั่นแหละ
มันก็ได้นี่นา
ได้ไหม
จับไปให้หมดเลยที่ที่
คือถ้าเจาะตรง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 นี้มันเล็กมากครับมันน่าจะมันคงจะหัก
เออ
แต่กลัวจะไม่มีที่วาดหน้าไง
ปุ๊บ
<laughs> ไม่งั้นเราจะกลายเป็นผีตาโบอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมวาดหนวดก็ได้ ผมวาดหนวดก็ได้
อ่ะ
พี่ก็เลยอุตส่าห์ไปเจาะตรงแขน
เดี๋ยวเอานั้นไปแช่เย็นก่อนค่ะ
นะ
อันนี้เจาะไปให้หมดเลยค่ะเผื่อ
ซ้อนเผื่อมันแตก
ได้ครับ
แล้วจะมีถาดไหมอ่ะ
ซ้อนอยู่
อันนี้แช่ไว้ในตู้เย็นเลยใช่ไหมคะ
มันมันเป็นทางของพี่ก็จริง
แล้วถาด
โอ๊ย
ก็สอน
เอาไว้ก่อน
ได้ ขอบขอบนะ
แม่มีถาดแข็งไหม
ไม่มีพี่เปิ้ลเออไว้อย่างนั้นก่อนไหม
อ๋อไว้อย่างนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแช่
เริ่มเหนื่อยแล้ว
อ่ะเริ่มคล่อง